มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายของคุณเจกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเจ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณเจเดี๋ยวรบกวนผมเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แจ็ค
เฮ้เอาได้ยินครับตอนนี้คุณเจคุยกับผมแบบไหน
ก็แบบนี้แหละครับคุยแบบนี้แหละครับ
เอาหูฟังออกดีกว่าเชื่อผม
อ๋อได้ครับ
คุณเจโทรมาจากแถวไหนเนี่ย
มันไม่ได้ยินพี่แจ็ค
มาคุณเจมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันเรื่องเนี้ย
โอเคครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ16 ปีที่แล้วสถานที่ที่ไป
ไม่พี่เพิ่ง2 วันนะครับ
เอาเนื้อหาใจความของมันดีกว่า
ได้ครับพี่ได้เลยครับ
เป็นยังไงเรื่องนี้คุณเจ
จัดไปครับ เรื่องมันเกิดจากผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไปครับพี่ผมขับไปทางค่อนข้างที่จะมืดครับพี่
ครับ ครับ
มืดมากๆเลย
อ่า
แล้วก็ข้างทางมีแต่ป่ามีแต่อะไรรกไปหมดเลยครับผมบิดมอเตอร์ไซค์ครับพี่แจ็ค
ครับ อ่า
ผมเลี้ยวเข้าซอยพี่แจ็ค
ครับ
ผมเจออาริมอ
อุ้ย
อาริมอพี่แจ็ค
เข้าใจ
แล้วแบบผมตกใจมากพี่ผมตกใจมากผมก็เลยแบบเลี้ยวไปหาเพื่อที่จะหาคนแถวนั้นเพราะว่าผมกลัวหาไปหาแหล่งผู้คนแล้วพี่เชื่อไหมผมเจออะไรระหว่างทางผมเจอวัดสมอ
อ่า ครับ ครับ อะไรวะ
วัดสมอตามข้างหลังมาพี่
ขนลุก
มันจะเกาะหลังผมอะผมทำไงรู้ไหมพี่ผมพูดกับมันเลยเฮ้ยวาซาวาเคดิ
ใช่ใช่ใช้คำนี้เลยสรรพนาม
ใช่พี่แจ็ค
คำจำกัดความนิยามนี้เลย
โหพี่ขนลุกไปหมดเลยผมพูดอะไรผมเล่าผมยังขนลุกเลยครับพี่แจ็ค
ขนลุก
ครับพอผมบิดหนีเสร็จ